อาจารย์ค่ะเมื่อกี้เนี่ยออนรู้แล้วว่า11เนี่ยใจร้อนแล้ว12ล่ะคะอาจารย์
12เนี่ยนะครับ มันเหมือนกับเป็นคนสองบุคลิก คือเลขหนึ่งเนี่ย
ไว้สองบุคลิก
เปรียบเสมือนพระอาทิตย์
อันนี้นี่ สองบุคหนึ่งคือพระอาทิตย์
สองคือพระจันทร์
อ๋อสองพระจันทร์
คือเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็น
อ๋อ
ครับ แบบ คนอยู่ข้างนอกแหละจะมองไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ จะหงุดหงิดกับคนรอบข้างไปหมดฮะ แล้วอย่างมีคู่ครองเนี่ยก็จะขัดแย้งตลอดเวลานึก
โอ้ย
เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายคุ้มดีคุ้มร้ายนะฮะ
อ๋อ คุมดีคุมร้ายใช่ไหมคะ
ใช่
คุณค่ะอย่าใช้กันเลยนะคะ12เช็คด่วนค่ะเช็คด่วนในเบอร์โทรศัพท์มี1112ไหมหรือเลข0ไหมนะคะแต่ถ้าอยากให้ท่านอาจารย์พิศิฏฐ์วิเคราะห์เบอร์ให้หลังจากที่ท่านฉลองรางวัลอินทรีทองนะคะ
ครับยินดีครับ
ก็ส่งข้อมูลมาที่ออนได้เลยนะคะส่งชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด5ตัวท้ายเลขที่บัตรประชาชนนะคะแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ทุกเบอร์ที่ใช้ส่งมาข้อมูลข้างล่างได้